คุณวรชนกสาธุคุณแป๋วเทพอุทิน คุณพัฒนาทองแสงคุณ
ถ้าเกิดว่าตอนไหนที่คนเข้ามาเยอะๆตรงนี้ ในพื้นที่ข้างในนี่ก็อาจจะต้องคอยดูจำกัดคนนิดนึง ถ้าเยอะ
ตั้งใจมาแล้วอยากมากราบมาไหว้เนี่ย ว่าถ้าหากว่าเรา
นี้อยู่ที่โรงพยาบาลศรีสะเกษนะครับ
มีห้องปลอดเชื้ออะไรฮะ
ใช่อยู่ที่พักห้องปลอดเชื้อหมดห้องแยกโรคทั้งหมดเลย นะครับ
อาการหนักมากไหมครับ
ไม่มีครับอาการน้อยอาการน้อยมีทั้งไม่มีอาการแล้วก็อาการเล็กน้อย ยังไม่มีอาการหนัก
ทั้งหมดแสดงอาการไหมครับท่านครับมีอาการบ่งบ่งชี้ไหมฮะ
ก็ส่วนใหญ่ต้องอาศัยร่วมด้วยกับประวัตินะครับอาศัยกับประวัติด้วยก็คงจะต้อง ฝากย้ำเตือนนะครับว่ามาตรการที่เราคุยกันมานานเนี่ย เรื่องการเว้นระยะห่างเรื่องการล้างมือเรื่องการใส่หน้ากากอนามัย และข้อสำคัญอันนึงที่เราละเลยกันมากๆก็คือเรื่องของการลงแอปไทยชนะหรือลงทะเบียนถ้าไม่มีโทรศัพท์แล้วก็ลงทะเบียนในสมุดที่เขาวางเอาไว้เพราะที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆจังหวัดเนี่ยเวลามีระบาดเนี่ยพอไปติดตามสถานที่ตามไทม์ไลน์ปรากฏว่าเราไม่สามารถตามตัวผู้ที่เดินทางเข้าไปในพื้นที่เหล่านั้นได้เนื่องจากไม่มีการลงทะเบียน